วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับครอบครัวหนึ่งในวงการบันเทิง ลูกสาวน้อยของคุณและคุณนักแสดงที่รักกันอย่างลึกซึ้งกำลังเข้าสู่วัย 12 ปี และการเฉลิมฉลองก็เริ่มขึ้นแล้ว น้องมะลิลูกสาวของคุณปอทฤษฎีและคุณโบแวนดากำลังได้รับความรักและความอบอุ่นจากครอบครัวและแฟนๆอย่างมากมาย แม่โบได้จัดงานวันเกิดให้น้องมะลิอย่างอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักทำให้น้องมะลิยิ้มกว้างให้แก่ภาพของเค้กวันเกิดและของขวัญที่ได้รับจากแฟนๆทั่วทุกทิศ น้องมะลิของเราได้ 12 ปีแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งของขวัญและคำอวยพรมาให้น้องมะลิทุกชิ้นทุกคำหายใจและสุขใจมากๆค่ะ นี่คือข้อความที่แม่โบโพสต์ไว้ในโพสต์เฉลิมฉลองวันเกิด แต่ทราบหรือไม่ว่าแม่โบยังมีของขวัญพิเศษอีกชิ้น น้องมะลิ 12 ปีแล้ว นี่คือของขวัญพิเศษจากแม่ในวันนี้ แม่โบเผยให้เห็นว่าของขวัญนั้นเป็นกระดาษที่วาดรูปครอบครัวอย่างมีความสุขและเขียนข้อความอวยพรอย่างสวยงาม แม่โบและพ่อปอมอบความอบอุ่นและความรักให้กับน้องมะลิอย่างเต็มที่ในวันเกิดครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและความสุข แต่ทำไมของขวัญจากแม่โบถึงพิเศษเช่นนี้ กระดาษวาดรูปครอบครัวอาจดูเหมือนกับของขวัญที่ง่ายดาย แต่มันเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและความรักที่ลึกซึ้งมันสะท้อนความหมายของความทรงจำและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งของครอบครัว และนี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญในการเฉลิมฉลองวันเกิด คุณเคยได้รับของขวัญที่มีความหมายพิเศษหรือไม่ คุณคิดว่าการเฉลิมฉลองวันเกิดควรจะมีกิจกรรมหรือของขวัญพิเศษอย่างไร อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในส่วนแสดงความคิดเห็น